อากาศเย็นๆนะคะ ไม่ว่าฝนตกนะคะ หรือว่าอากาศของฤดูหนาวกำลังจะมาก็ตามนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีความสำคัญมาก จริงๆทุกวันนี้เราก็อาบน้ำอุ่นกันอยู่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามช่องนะคะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ ราคาพิเศษคุณลูกค้าจะได้จากในช่องเลยนะคะ ปกติเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้นะคะ สี่นะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าเห็นในราคาพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ สำหรับ สามพันห้าร้อย Watts นะ มีให้เลือกสองแบบค่ะ แบบขาวทูโทนกับแบบเทานะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ คุณลูกค้า แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ คุณลูกค้า วิธีการปรับอุณหภูมินะ ข้างหน้าคือตัวนี้เป็นปุ่มปรับนะคะ ต้องการความร้อนที่เยอะขึ้น กดปรับอย่างนี้เลยค่ะ ปรับอย่างนี้นะคะ มาที่ High นะคะ ส่วนถ้าเราเลิกใช้เราก็บิดกลับไปนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะ สามพันห้าร้อย Watts นะคะ ให้ความร้อนสูงสุดที่ ห้าสิบห้า องศานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ได้เบอร์ห้าค่ะ สินค้ามีมอกนะคะ ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมค่ะ เวลาติดตั้งนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมค่ะ ต้องติดตั้งสายดินนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีลูกค้าหลายๆท่านถามมานะคะว่าต้องติดตั้งสายดินไหมคะ จำเป็นมากๆเลยค่ะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะคะ และก็มอกก็เตือนไว้ด้วยที่หน้าเครื่องนะคะ นะ สินค้าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้ตัวฝักบัวไปค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นฝักบัวที่ปรับได้ห้าระดับนะคะ และต้องกระซิบบอกเลยนะคะว่าเป็นลักษณะของ อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าสไลด์บาร์นะคะ ตรงนี้เป็น soap tray นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะคะ แบบนี้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ และก็ได้ราคาพิเศษด้วย ปกติเพียงแค่ฝักบัวนะคะ แบบสไลด์บาร์ก็เกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะคุณลูกค้า แต่วันนี้ค่ะ แม้กระทั่งตัวฝักบัวก็ยังได้มอกนะคะ เป็นโครเมียมสวยงามมากๆเลย ปรับได้ถึงห้าระดับ สายฝักบัวเราให้ไปเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะ ตัวนี้ค่ะ สามพันห้าร้อย Watts นะคะ ดูภายในเลยนะคะ ต้องบอกคุณลูกค้าเลยนะคะ ให้ดูภายในนะ สองตัวนี้ body ที่เป็นฐานเท่ากัน เพียงแต่ว่าหน้ากากจะต่างกันเท่านั้นเอง นะขาวกับเทานะคะ ส่วนตัวข้างบนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเราเป็นแบบพ่นสีแบบสีรถยนต์ ไม่มีการสีจางหรือทำให้เหลืองเลยนะคะ ต้องบอกคุณลูกค้าแล้วเลือกให้ดีนะคะ ค่ะ ตัวนี้ค่ะหม้อต้มเป็นกิลรอนนะคะ แล้วก็ฮีตเตอร์เป็นทองแดงค่ะ เรารับประกันฮีตเตอร์ไปเลย ห้า ปีนะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆรับประกัน หนึ่ง ปี ส่วนระบบ safety นะคะ เรามี อี แอล ซี บี นะคะ ตัวนี้คือแผง อี แอล ซี บี ทั้งแผงเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เราเดินสายไฟเอาไว้นะคะ สาม เส้นนะคะ ก็คือ line neutral แล้วก็ earth นะคะ ต้องติดตั้งสายดินนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีตัวความปลอดภัยคือ อี แอล ซี บี จะตัดไฟภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินะคะ และอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ คือมีเทอร์โมสแตทค่ะ ตรงนี้เรียกเทอร์โมสแตทนะคะ เขาจะตัดไฟนะคะ กรณีที่หม้อต้มตัวนี้นะคะ มีความร้อนเกินกว่านะคะ ห้าสิบห้า องศานะคะ จะตัดไฟนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานเมื่ออุณหภูมิของหม้อต้มนะคะ มีน้ำอุณหภูมิที่ลดลงต่ำกว่า ห้าสิบห้า องศานะคะ เวลาติดตั้งนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ ทางน้ำเข้าด้านนี้นะคะ ทางน้ำออกต้องออกทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ in กับ out ให้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้า เวลาติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ คุณลูกค้าสายฝักบัวแบบนี้ใช่ไหมคะ สายไปเพราะฝักบัวเป็นตัวที่จะต้องทำให้น้ำออกใช่ไหมคะนะ อันนี้เราเอาสายฝักบัวต่อเข้าไปนะคะ น้ำจะออกจากตรงนี้เลย สังเกตตัวที่สายฝักบัวเนี่ยคือตัวที่น้ำจะออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้มเสร็จจะออกมาให้เราใช้งานนะคะ แล้วก็นะคะ ต้องบอกคุณลูกค้านะคะว่าหม้อต้มเราเป็นกิวรอนนะคะ ทนความร้อนได้ถึง สองร้อยหกสิบ องศานะคะ ส่วนทางน้ำเข้าตัวนี้ค่ะ ท่อทั้งหมดตัวนี้ก็เป็นกิวรอนเช่นเดียวกันนะคะ และตัวนี้ค่ะจะมีตัวที่เรียกว่าฟิลเตอร์นะคะ เราเรียกว่าทางน้ำเข้านะคะ นี่นะคะคุณลูกค้าตัวทางน้ำเข้านะคะ ทางน้ำเข้านะคะก็จะต้องต่อแบบนี้นะคะ เราให้ไปนะคะ แล้วตัวนี้มีฟิลเตอร์ด้วยนะคะนะฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะคุณลูกค้าเขาจะกรองตัวของเศษทรายนะคะ เศษตะไคร่น้ำนะคะ ไม่ให้เข้าไปรบกวนในตัวเครื่องนะคะคุณลูกค้านะ แบบนี้นะคะเราจะต่อเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะแถมไปให้เลยนะคะ คือวาล์วทางน้ำเข้านะคะ คือตัวนี้นะคะ วาล์วทางน้ำเข้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาต่อแล้วติดตั้งนะคะคุณลูกค้าเปิดนะคะ จะอยู่เป็นแนวตั้งนะคะ อยู่ในแนวตรงนะคะ เพื่อให้น้ำเข้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้าถึงจะถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าจะเจอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะ เหมาะสมสำหรับไฟที่บ้านนะคะ ห้า วงเล็บ สิบห้า ลูกค้าอย่าไปติดตัว สี่พันห้าร้อย วัตต์เด็ดขาดนะคะ ถ้าบ้านคุณลูกค้าเป็น ห้าทับสิบห้า นะคะ ถ้า สี่พันห้าร้อย วัตต์จะต้องใช้ สิบห้าทับ สี่สิบห้า ถึงจะถูกต้องนะคะ อย่าลืมค่ะ ติดตั้งสายดินนะคะ ติดตั้งไม่ยากนะคะ ด้านหลังของเราจะมีตัวแขวนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลูกยางนะคะคุณลูกค้านะ เอาสายไฟนะคะ เข้ามาทางลูกยางตรงนี้นะคะโผล่ออกมาปุ๊บนะคะ ก็มาต่อเชื่อมกับตัวของสายไฟของตัวเครื่องแค่นี้เองนะคะนะเราขายแต่ตัวเครื่องนะคะ ไม่บริการเรื่องการติดตั้งนะคะ ราคานี้เป็นราคาเครื่องค่ะ คุณลูกค้าสามารถใช้ช่างแอร์ช่างไฟนะคะ ติดตั้งได้นะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลทักแชทมาหลังบ้านนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะคะ แล้วก็นัดหมายไปชำระค่าติดตั้งเองนะคะ ลูกค้าค่ะ เข้ามาแล้วกดติดตามนะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับตัวของกาเต้นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับรุ่นที่เป็นสไลด์บาร์นะคะ เหลือไม่เยอะค่ะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ ปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าได้ในราคาพิเศษนะคะที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีมีปลายทาง ได้ชุดสไลด์บาร์แบบนี้ไปด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาติดตามช่องนะคะ ราคาพิเศษค่ะ